ชื่อร้านสะเดาหวานนะจ๊ะ ขายดี สวัสดีจ้าวันนี้กินอาหารอีสานกันนะจ๊ะ เพราะว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวปิดนั่นเอง อันนี้น้ำตกหมู ต้มแซ่บเครื่องในหมู ส้มตำอะไรส้มตำปูม้า เดี๋ยวหาปูม้าดิ ส้มตำปูม้าส้มตำปูปลาร้า ไก่ทอดคอหมูย่างแน่นเลยแน่นฟลอร์นะจ๊ะทุกคน สองคนพี่น้องนั่งคนละมุมจ้ะ
น้ำจิ้ม
กินแล้วนะคะ
กลัวเห็นกลัวเข้ากล้องกันสองคนพี่น้องเนี่ย
เชิญค่ะ
อันนี้แตงกวา
ให้แก้วกินให้ดูคำหนึ่งนี่
งานข้าว
นานๆนานๆยายแก้วจะ กินให้ดูนะคะเอาให้ฝาชีกินให้ดูอีกคำหนึ่งค่ะ น้ำตก
น้ำตกประจวบนะไม่ใช่ห้วยยาง
ไอ้ดำมานั่ง
ท้องโตมันไม่ยอมลุกขึ้นมากินนะมันแกะกระเทียมอยู่ค่ะท้องโตมันกลัวไม่ได้แกะกระเทียม นี่แม่ท้องโตค่ะ
มาขึ้นมากินนั่ง
วันนี้สมาชิกเยอะนะแต่ว่าถ่ายมุมกว้างไม่ได้ต้องถ่ายมุมประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวตักให้ก่อน ส้มตำ มีข้าวเหนียวถุงนี้
ถุง50ได้ไหมล่ะ
เอาดำ40 บาท วันนี้10 บาท กลัวไม่อิ่มนะไม่ได้หุงข้าว นี่อะไร คอหมูย่าง
น้ำตก
อ๋อน้ำตก
หอมยังไม่ทำ
อะไรแม่
หอม
นะ
อ๋อมันไอ้นี่ไงเราทำทีหลังป่ะเดี๋ยวมันจะไอ้นี่เหม็นอือเหม็นโอเหม็นอา
น่า
ต้มตำปูม้า ปูม้าให้ดู
แต่เราคนตลาดเราไม่กินหนัง
ยายแก้วกลัวอ้วนทุกคน ยายแก้วกลัวอ้วน ยายแก้วแกบอกว่าแกอ้วน
เอาหนังให้คนผอมกิน
เพิ่งไปกินหนังอะป่ะ
เอาหนังให้คนผอมอย่างแพนด้ากินแพนด้าน้อยน่าสงสาร เอากินปูก่อน
แชร์ก็ล้มเลิกแล้วมั้งมันมาเก็บเลย
ที่12พอวันนี้
วันนี้ไง
วันนี้
แชร์เหรอ
มาตอนเย็น
มืออะไรนะ
500
แม่ถามเหมือนจะเล่นสัก10 มือ
อ๋อ
มือเดียว ปูม้า อร่อย
เล่นไปแล้ว5 มือเผื่อลูกเผื่อเต้า
สเตทอุ้ยขอโทษ จากเกาเหลา ขอโทษพูดไม่ดีเข้ากล้อง
ลูกขำแม่พูดหยาบให้ลูกฟังลูกขำ <laughs> เข้ากล้อง
เอา ลืม
ขออภัยท่านผู้ชมนะคะ
ขอโทษพูดจาไม่ฟัง
ภาษาบ้านๆนะแบบนี้แหละอย่าซีเรียสกันนะคะ
แม่บอกว่าหัวแตก
<laughs> เออใช่เขาบอกว่าหัวแตก
หัวแตก
หัวเนี่ยมันจะแตกเพราะว่าลูกจะเอาตังค์
ลืม เอาเสื้อไหม
น้ำหนักปลาร้าอร่อยไหม
อร่อยอยู่ อร่อย
โอ้คนเยอะมากร้านเนี้ยร้านสะเดาหวาน ไปเจออ้อนด้วย อ้อนมากับแฟน ส้มตำแซ่บมาก เรากินตำปูม้านะ ไม่มีใครกินกับเราเลยตำปูม้า
เล่นเลยนะ ดำยักไก่ทอดนะ
ส้มตำนะเห็นพริกแล้ว
อันนู้นเผ็ดอันนี้ไม่เผ็ดดำ
แต่อันนี้เผ็ดพริกสด เผ็ดคนละอย่าง
อันนี้เผ็ดมาก
มึงก็แบ่งไปล้างก่อนไป
เดี๋ยวหัวแตกอีก
ดำห้ามว่าดำห้ามว่า
เดี๋ยวหัวแตกอีกไม่ใช่หรอ
มึงจะไปโรงพยาบาลแล้วมึงห้ามว่านะดำนะ พรุ่งนี้เหรอ
สิบเจ
นี่มึงนัดหมอหรือหมอนัดมึงเนี่ย
หมอนะ
อ๋อแล้วเกิดวันวาเลนไทน์เลยใช่ไหม
ให้ชื่อน้องเลิฟ
ชื่อน้องเลิฟ กูก็เรียกไก่ต๊อกก็ดีแหละ
พูดเพื่อน
ก็ขอไก่ชิ้นนึง
กินเป็นเกาหลีเมื่อคืน
กูบินเหรอ
กินไก่เป็นข้อกเลยมันกินกัน
อ๋อคนนั้นเหรอคนผู้ชายเหรอเมื่อคืนเปิดคลิปคนผู้ชายเกาหลีให้เธอดูเธอตกใจอ่ะ กินไก่เป็นกับแบบเป็นถาดอ่ะ
กินอะไรเป็นข้อ
กินเป็นคอกจริงๆแล้วก็
กินไปไว้
อย่าไก่ถาดเท่านี้
กินไปไว้ตรงไหนล่ะ KFC อะ
ข้าวจาน
ไก่ตุ๋นเป็นไก่ตุ๋นบ้านเขาอ่ะ ถาดเท่านี้แล้วก็ข้าวด้วย ถาดใหญ่มาก
ไส้เขาไม่ได้เป็นขดนะไส้เขาเป็นสี่เหลี่ยมเป็นบล็อก
อ่ะ เลิกเห็นตกใจ
เหลือเกิน
ตัวมันใหญ่ไหมล่ะ
ไม่ใหญ่ป้าอยู่พอๆมึงเพิ่งละ
น่าจะ189
มันไม่ได้กินมา3 อาทิตย์แล้วมั้ง
เขากินเหมือนว่าเขาทำคลิปดำมีน้ำจิ้มหวานนี่
โอ้ถ้าเป็นแบบนั้นทั้งประเทศนะโจรตาย
กินไก่
<laughs> บ้าเขาทำคลิปเขาก็ทำแบบนั้นแหละ อาจจะเหมือนแพนด้าน้อยนะกินน้อยๆกินนิดๆตลาด
ทำไมใครกินไม่เหมือนเราเลย มันอย่าติด
<laughs> ป้าไม่ใช่นี่หว่า
กินทีไรก็เป็นอย่างนี้
ป้าเด็กกรุงเทพ
เราไม่แท้นะหว่า
ของเองกินน้อยแต่กินบ่อยไม่ไหวเหมือนกัน
จ้ะทุกคนพอที ว่าเป็นได้น้อยอีกแล้วทุกคน เดี๋ยว
<laughs> เขาพูดเล่น
<laughs>
แยกเป็นขับเต็มดอยแล้ว
คุณน้องเล็กคุณน้องเล็กดูอยู่ไหม
เดี๋ยวคุณน้องเล็กสั่งลูกน้องมาอุ้ม ลุงไหน พี่เขาพูดเล่น
จานไปได้น้อยไฮโซก็เก๋ไป กินแบบนี้แหละ บ้านๆ
นี่แหละนะ
ไก่ทอดอร่อยเนาะ อันนู้นเผ็ด นู้นเผ็ดไหมป้า
ไฟจะล่วงแล้ว
เอ้ยมันมีโค้กกินด้วย ค่ะ
เพราะว่าเขากินกับอะไรก็อร่อยเขาเลยลองกินดู
มันร้อนเลย
กินน้ำพริกอร่อยไหม
อร่อย
<laughs> น้ำพริกกุ้งสวรรค์นะจ๊ะ ได้ขายราคาเดิมนะ350กำไรน้อยกว่าแต่ไม่เป็นไร
รู้ทดลอง
ขายง่ายๆ เดี๋ยววันนี้จะลองอีกรอบหนึ่ง มาทำเป็นเหล้าใหญ่ละ
มันแห้งน่าส่งต่างประเทศได้
ได้จะทำอันนี้ คล้ายๆกับน้ำพริกสวรรค์อะ แต่แบบเผ็ด ดีไหม น้ำมันไม่มีร่วนๆแห้งๆกรอบๆ
ก็นรกไงเผ็ดๆอ่ะ
เออนรกไงนรก
ตรงข้ามกับสวรรค์
กุ้งนรกไง
เออข้าวสวรรค์ ใช่ใช่ใช่
ก็เผ็ดขึ้นมาอีกไง
แต่อาจจะลดความเผ็ดลงมาไม่เท่าโคตรเผ็ดนะโคตรเผ็ดก็ให้มันเป็นโคตรเผ็ดของมันไป
ป้าซีทำไม
มันร้อน
พี่เกียวกินส้มตำซีด
นี่ร้อน
เผ็ดอาจารย์
เผ็ด
มันไม่เห็นแปลกเลย มันกินส้มตำยังเป่าเลย อ้าวเหรอ เขาพูดเล่น
มีคนคอมเมนต์มา อ้าวกินส้มตำทำไมเป่าเหมือนกับว่ามันติดนิสัยเนี่ยเราคุยไปใช่ไหมเราคุยแล้วก็คุยคุยคุยเสร็จว่า ส้มตำ
ไม่ใช่อะไรหรอกคุยเหนื่อยออกปาก
คุยเหนื่อยไงคุยจนแบบว่า
ลมออกปาก
ไม่ใช่แล้ว
มันขำตัวเองเลยไปดูคลิปอ้าว ทำไมกินส้มตำแล้วเป่าวะ
ไม่ใช่ลมออกปากมันเจตนาเป่าเลยแหละ
เพลินไง
ลองให้ลูกกิน
ลูกชายไปโลกกินมาม่าไป มาม่า
ไข่ก็ได้เนี่ย
ใครไปเก็บไว้กินตอนบ่ายเนี่ย ไปมีหมดแล้วนะเหลือ3ชิ้นนึง ถ้ากินมาม่า เห็นไหมเขาไปเอามาม่ากินแล้ว
หิวแล้ว
ใครบอกหยิบมาม่าหยิบน้ำยาปลาพนุ่มมากินน่ะ
<laughs> มันหิวดำ
มาม่า
หิวมันชะโงกมอง
หิวมันมาหลายรอบแล้ว
ห่อเดียวเอาสองห่อก็ได้แต่เดียว สองห่อก็ได้ ไม่อิ่มหรอกห่อเดียวมึงอะ
แต่พอตามใจมากก็ดื้อเนี่ย มันจะนี่ไง
ให้มันเข้าไปแล้วมันเดินลุยเข้าไปเอาเองเลย
ห่อก่อน
ไม่กล้าไม่กล้า
แล้วสตาร์ทมึงไม่หลบก็สมน้ำหน้ามึงเลย
ออกสื่อแล้วป้า ป้าออกสื่อแล้ว
แหมถ่ายกล้องไม่ทันแล้วยายแกโมโห เขาสตาร์ทรถออกไป
เอาสองห่อไม่ใช่เหรอ
อืม
อีทิกกี้มันนอนอยู่นะใต้ท้องรถ
ไม่ต้องบอกมันหรอกมันเอาจนมันอิ่มมันแหละ
ไก่ ไก่อร่อย
มื้อนี้มันกินมาม่ามื้อเย็นบอกมันถึงไม่มา
เออมันอ่ะอันก็ไม่เอาแล้วมันเป็น
ไม่เอา
ดำอิ่มแล้วเหรอ ฮะ
แน่น
นั่นเหรอ
รีบลงงานดูท้องมันด้วย
กิน กินได้ไม่เยอะเหรอเดี๋ยวนี้
ปกนั่นแหละดูดิ
ก็ดูแน่น แน่นปะล่ะ
<laughs>
เสื้อผ้าดีๆไม่ยอมใส่
น้องโตมันใกล้เกิดแล้วมันเริ่มอึดอัดแล้ว
พุงก็ปิ้นนะใส่เสื้อสั้นๆนี่
เอาเซ็กซี่เลยแม่ดำนะ
ทำไมโซดือแม่
อืม
ไม่อ่ะ
มีความเซ็กซี่
เราไปไหนก็มันเดินตัวเปล่าออกมา
น้องโตมันหนีแล้วย้ายมุมหน่อย
ต้องไปเดินถืออยู่
จะเห็นหน้าชัดๆ เนาะ
หาแค่ต้มมั้ง
เอาไปอยู่ใกล้ๆยายแก้ว ได้ยินเสียงยายแก้วชัดๆ ตะกร้าป้าข้างหลังน่าเกลียดมาก
ปากกานี่มาจากไหนอะ สามไทยอะ
ป้าไหน ไม่รู้ว่าใครเอามา
มาจากชุมพร
คุณพร
เก็บมาเองเขาเก็บมาเอง
ใครเอามา อ๋อ
มาเมื่อคืน
ตะกร้าที่อื่นนะ
อืม
เขาเก็บออกให้ออกจากแพให้หมดเลย
ที่ไม่ใช่ของเราใช่ป่ะ
ของเราด้วยเขาเน้นความสะอาดแล้ว
ของเราก็แตกที่แตกๆเก่าๆเขาเก็บ
ดู
เน้นความสะอาดก็เลยเก็บของที่มันไม่จำเป็นออก
จริงๆถ้าเป็นปูม้าอย่างนี้แล้วเรา ไปซื้อตัวเล็กๆอ่ะ แล้วเรามายำเองอ่ะ
ทำเองก็ได้
เนาะแล้วยำแล้วก็ใส่เนี่ย
ตัวใหญ่ไม่ค่อย
ตัวใหญ่แล้วมันจืด
อืม
เออ ยำเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะป้าเนาะ
ตัวใหญ่มันจืดมันไม่เข้าน้ำเข้าอะไร
ตัวเล็กโล 100 บาทเอง เนาะ
ทำเหมือนกุ้งอ่ะ
อืม
อร่อย
เดี๋ยววันไหนกัน
ให้ท้องโตมันไปคลอดก่อน
ให้เสี่ยว ให้เสี่ยวดูมาให้
ได้ยินหรือเปล่า
น้องโตไม่ค่อยกินหรอก
ไอเบียร์มันก็หาอยู่เมื่อวานเนี่ย กูมาหาไม่ได้
เมื่อกี้ลมจัดมาก ขับรถผ่านชายเลโอ้โหทั้งคลื่นทั้งลม
ก็ทีแรกเรือว่าจะออก2 ค่ำไง พอดีลมเข้าออก4-5 ค่ำ
คลื่นลมแรงมากเมื่อกี้ป้า
แจ้งกี่วันเองนะ2-3 วันเอง
ก็นั่นแหละออก4 ค่ำอะ เดี๋ยวก็เหนื่อย เดี๋ยวอ้วน
อะไรแทน
อ้วน
ฮะ
มันกินแล้วมันก็เหนื่อย
<laughs> ท้องมันจะแตกแล้ว ของเล่น ของเล่นชิ้นใหม่แถวๆนี้แหละ
กำลังจะออกมา กวนประสาท
เดี๋ยวพอมันเลี้ยงจนมันน่ารักมันเอาไปเนี่ย
ไว้สัก6 เดือน
อืม
กำลังน่าฟัดเลย
6เดือนนี่กำลังเลยอะ เด็กน้อยเนี่ย
เอ๊ะเราจะช่วยมันเลี้ยงดีไหม
<laughs> เขารู้แล้วช่วยป่ะ แทบจะไม่ต้องบอกแล้วมั้ง
เดี๋ยวเดินไปอุ้มถึงห้องอ่ะ
มีแค่นี้เหรอกระเทียม
หนัว ไป3โลเอง
เดี๋ยวหยิบ 3 โล
ป้าไปช่างใหม่เลย
โอ้นี่กีบเบล่มเลย
ฮะ
จะได้กรอกง่ายๆนะ
เดี๋ยวหยิบ3 โล
มันไม่มีคนปอกก็เลยเอากลีบใหญ่ที่สุดมา
อืมอีดามันบ่นไปท้องโตมันบ่นไป3 วัน 3 คืนด้วยแล้วเอาเก็บเล็กมา
ลูก ลูกหนึ่งก็เพิ่มอีก40-50
ยายไม่เจออะไอ้กีบเล็กอะก็สอบหนึ่งอะ
เนี่ยมันเอามากี่แค่นั้นอันนี้ใหญ่ที่สุดแล้วนะเมื่อวาน มีกิบเล็กแค่นี้
อันนี้นะกระสอบหนึ่งก็ แกะแป๊บเดียวไอ้กระสอบนั้นนะที่เก็บเล็กอะ
สามคน
3 วัน
สามคน3 วัน
3 คนที่ไหนแล้วป้าพรด้วยแล้วก็ ไอ้สโหนอีกอะ
กระเทียมไทยนะ
สโหนเอามาคืนอะ สโหนบอกไม่ไหวแล้วเอามาคืน ชุดนั้นอะชุดกีบเล็กอะ ส้มตำอันนี้มันหวานไง
ยายแก้วโมโหอีกว่าตบยุงประชดเข้าไป
เลือกเอา อันนี้เอาอันนี้ให้จิ๋มหน่อย
มันก็ไม่ใช่ได้กินมันอยู่ดีๆมันนั่งแล้วมันก็ไปนั่ง
คิดว่ามันจะต้มตรงไหนดี
เขาอิ่มกันหมดแล้ว
ไม่เห็นเป็นไรเองก็กินไปเลย
ข้าวเหนียวปากเซียนกินเยอะๆนะ
อืมไม่ต้องเกรงใจใคร
เออแล้วกินเย็นๆได้เนี่ย
อืม
วันนี้ไม่กินแล้วสะเดา
อีกก็
กับข้าวเยอะเสียดายกินนี้ให้หมดก่อนเนาะ
โอ้ว่าที่ยาวเหยียดเลยช่องโต
จ่ายให้เหรอ
ใช่
เดี๋ยวลงมากินลงมาพ่อไป
ห้องพ่อก็ยังไม่จ่ายเลย
มันเป็นหน้าที่แม่ที่จะต้องจ่ายห้ามบ่น
เออ จ่ายให้พ่อมันจ่ายให้ลูก จ่ายบัญชีนี่เหมารวมอยู่ในแพ็กเกจแล้วนะ
ของคนแม่ลูก เจรจาเรื่องทรัพย์สิน
เดี๋ยวหัวแตกอีกเดี๋ยว
อย่าเข้าใจผิดนะเขาพูดว่าหัวแตกหัวแตก หัวโดนลูกหินปาหัวแตก
คนแถวนี้ก็คงรู้ล่ะ ไม่เดินทางก็เทคโนโลยี โอ้โหนอนเขาติดเครื่องยังไม่ออกอ่ะ เหยียบเต็มขา หน้า
เหยียบไหมไม่ได้เหยียบเหยียบเหรอ
เดี๋ยวเดินขากระเพกเลย เขาก็คิดว่ามันจะออก
เขาคงคิดว่า สตาร์ทเครื่องแล้วมันจะออกแหละ
มึน
แล้วทุกคนก็ไปหมด เดี๋ยวแพนด้าน้อยกอยใจคนเดียว ต้มแซ่บก็หมด ต้มแซ่บมีตับอะลุง เอาปะ
ไม่เอา
เขารีบมาทำงาน
ตับหรืออะไร
เขารีบมาเข้างาน
ไม่ใช่ตับลิ้น
มันเป็นเสี้ยมตีป่ะ
ไม่รู้ว่าเนี่ย
อ๋อตับพวกตับ ไอ้พวกหัวใจ
อิ่มแล้วเหรอ กินหรือยัง มันไม่กินอ่ะไม่ต้มกินนะ เดี๋ยวมึงทำเลอะเทอะยายโมโหอีก ยายไม่เคยโมโหใคร <laughs> อิ่มเหมือนกันนะ สมควรอิ่มนะ สมควรยัง ฮะ ดำ
แมงวันแมงวัน แมงวัน ตักแมงวันหน่อยเด้
แขซะที่ไหนล่ะ
เหลือไม่เยอะ
คนบอกว่า ห้อยกันนึกว่าแมงวันในจอห้อย
โอ้ยอิ่มอ่ะ เริ่มมาไม่กินน้ำตกให้หมดอ่ะ
เราเก็บไว้กินได้
เห็นไหม
เก็บไว้กินที่มันไม่เสีย
ส้มตำไม่เก็บแล้วเนาะ
เออส้มตำนะไม่เก็บแต่อย่างอื่นเก็บกินได้นะเนี่ย
คอหมูย่างไก่ทอดแล้วก็น้ำตก
เออ
เหลือส้มตำอันเนี้ย เผ็ดมาก
น้ำจนก็เหนียวโรยเกลือยังกินเลย
ป้ายายแก้วชอบกินเนี่ย ข้าวเหนียวแล้วก็กินกับมะขามเปียก มะขามหวานอะ แล้วก็มะม่วงใช่ไหมมะม่วงสุกอะ ที่เอาข้าวเหนียวยัดลงไป
กล้วยสุกมะละกอสุก
ในมะม่วงอะ ใช่ป่ะ ที่พรมันทำให้ดูอะ เคยกินกันไหม ข้าวเหนียวยัดลูกมะม่วง ไม่ใช่ข้าวเหนียวมูนนะ ข้าวเหนียวนึ่งแบบนี้แหละ ยัดลงไปในลูกมะม่วงมะม่วงสุกอ่ะ ผมตำเผ็ดเกิน เป็นน้อยก็ใจใส่นาฬิกาด้วย นาฬิกาเดือน25,000
ไม่เดิน
บ้าดำก้าวหลาวดูดิ เฮ้ยบ้าจำได้ไหมนาฬิกาเรือน25,000
จำได้
นั่นเนี่ยพอเวลาฝนตกเห็นวิ่งกูก็นึกว่ามันกลัวไม่สบาย มันกลัวน้ำเข้านาฬิกา
คนนาฬิกาเปียกน้ำ20,000 กว่า
เหลือเชื่อ นาฬิกาเรือน25,000
เข้าแล้วไม่ออกด้วยอะ
พูดจาอะไรเนี่ยนาฬิกาเดือน25,000ไม่ต้องกลัวฝนหรอกเออก็กลัว
ก็บอกแล้วว่ามันกัน
กันน้ำออก
ปูปลาได้กันน้ำไม่ได้
ก็หม่อมวางนะ
เราก็นึกว่ามันกลัวไม่สบาย
เป็นด้านน้อยกอใจอ่ะ ก็หม่อมบาง ก็เลยต้องวิ่งไงเวลาแบบว่าวิ่งต้องเอามือข้างที่ใส่นาฬิกาซุกไว้ในเสื้อด้วยนะ ก็หม่อมบางแต่หัวไม่ปิดหรอก
รอบที่สาม รอบที่สาม
จ้างมาเลย
จะไปกินไก่ทอดแข่งกับซูบิน
ไม่ล็อกห้องอะย้าย
ซูบินน้องสาวสุดที่รักของแพนด้า
เขาชื่อซูบินนะ
ชื่อซูบิน
ตอนที่กินเก่งๆน่ะเหรอ
ฝาแฝดไง
เหรอ
ที่กิน KFC น่ะ
เออที่กินไก่เก่งๆอ่ะน้องสาวแพนด้าเอง แม่เลี้ยงไม่ไหว จับลอยน้ำไป เลยไปติดที่เกาะเซจู
มันยืนเอาไม้จิ้มฟันข้างกับเพลงไม่เดินมันตกใจ ไม้จิ้มฟันข้างกับเพลง
ขโมยมาจิ้มฟัน
แม่มันยืนเอาอยู่เห็นเดินไปมันตกใจ ไม้เสียบลูกชิ้นอะไรอยู่ข้างกับเพลง
มันก็เดินเล่นเท่านั้นแหละมีหรอ
อืม
มองไว้บ้างก็ดี
ตานไปเที่ยวนี้ ปิดเครื่องยัง
ยัง
จะนินทาแน่เลยนะมอง
เดี๋ยวก็อิ่มแล้วเดี๋ยวนะ กี่นาทีแล้วเนี่ยมองไม่เห็นเลย วันนี้กินเยอะแล้วนานหน่อย คนอื่นก็อิ่มกันไปถึงไหนแล้ว เหลืออะไรเหลือไก่3 ชิ้น ดำท้องโตมันมองอยู่เดี๋ยวมันจะต้องกินแน่ตอนนี้มันอึดอัด เหลือคอหมูย่างกับไก่ แล้วก็ น้ำตกนิดนึง ขอสวยๆหน่อย เก็บไว้กินได้ แล้วก็ส้มตำนี่ไม่เอาแล้วมันเผ็ดเผ็ดมาก เผ็ดเกินไป เผ็ดประโดประเด เข้าใจไหม เข้าใจว่าเผ็ดประโดประเดไหม
อืม
บางทีไม่เข้าใจ
เดี๋ยวเขาบอกว่าเคยได้ยินครั้งแรก
เป็นภาษาที่เข้าใจยากบางครั้งนะ
มันจะยากเลยนะ เผ็ดประโดประเดไม่โดโดเดเด
มันมีอยู่ทีมที่คนโคราชไปซื้อ
ไม่ใช่ภาษาโคราชนะจิ๋มคิดเอง
ซื้อแตงโม ใช่เหรอเองคิดเองเหรอ เออไอเราก็จะไปใส่ร้ายโคราชสิ
เดี๋ยวพี่น้องชาวโคราชแบบ เผ็ดอะไรแพนด้าเผ็ดประโดประเดไปนะ แพนด้าคิดเอง
ภาษาต่างดาวคิดขึ้นมาเอง
ภาษาแพนด้านะ
ภาษามั่ว ภาษามั่ว
<laughs> พอละอิ่มละพอ คลิปยาวเลย เดี๋ยวเบื่อกันเนาะ ลาไปแล้วทุกคน เริ่มด้วย คำที่ยากที่สุด อี ลีเบอร์ดิ <laughs> อีลีเบอร์ดิ สลาเฮโยวไอ้นี่ฉันรักเธอฉันรักไม่เธอ I love you จุ๊บจุ๊บ
พูดทีหลังจำไม่ได้
นี่คือต้นสะเดาที่ด้าบอกไว้นะ นั่นน่ะ ต้นใหญ่มากต้นสูงมากเห็นไหม สะเดาอ่ะน่ากินมาก แต่ไม่กล้าไปปีนนะ <laughs> ไหนฝาชีลงไปปีนดีไหม
เฮ้ยเองแหละปี
<laughs> ตรงไหนอีกวะนี่ตรงนี้เหรอ
นั่นแหละ
ตรงนี้ก็ต้นมันข้างหลังน่ะ
มุมนี้ต้น
ต้นสะเดาเยอะนะ ที่ประจวบ <laughs> มาถ่ายบรรยากาศให้ดูวันนี้คลื่นลมแรงนะจ๊ะเลยไม่ได้ไปขี่เลนนู้นเพราะว่ากลัว ไอ้นี่รถเลอะน้ำเกลือ <laughs> น้ำทะเลจ้าลาไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีจ้า ได้มาถ่าย ทะเลให้ดูนะดูสิ โอ้โหวันนี้คลื่นลมแรงมากเลย ฝรั่งมาเล่น เขาเรียกเล่นอะไรนั่นน่ะ ที่ตัวลอยลอยกับน้ำกับลมกับมีว่าวน่ะ ถ้าก็เรียกไม่ถูกกันนะ แต่วันนี้ลมแรงมากเลย